ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาอยู่กับพี่เซฟอีกแล้วนะครับ วันนี้มาอยู่กับ Pet Kingdom นะครับ ก็คือวันนี้พี่เซฟอยากจะมาอัปเดตนะครับว่า หลังจากครบ เจ็ด วันไปแล้วนะครับ ผลประกอบการเป็นอย่างไรบ้าง โอเคนะ โอเค มาครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใน New Galaxy เป็นยังไงบ้างนะครับ ราคาณปัจจุบันตอนนี้ราคาเหรียญก็ลงนะครับ เพราะว่าการมิ้นตัวละคร ยี่สิบ ยู เอส ดี นะครับ ก็ใช้เหรียญเพิ่มขึ้นนะ เป็น สามร้อย กว่าเหรียญละนะครับ สามร้อย อีกนิดนึงนะครับ แต่คราวนี้มาดูทีมของพี่เซฟกันนะครับ มาดูใน Pet Army นะครับ Pet Army ของพี่เซฟเนี่ยก็คืออยู่ที่เลเวลหกละนะครับ Attack อยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม ไอ้ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ Contract หมดละนะครับ ศูนย์ Day เดี๋ยวเราจะพามาลองต่อสัญญากันดูนะครับ แล้วก็ว่า เออจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มารีวิวให้ดูด้วยนะครับ โอเค ก่อนอื่นมาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้นะครับเป็น reward pkd ที่พี่เซฟยังไม่ได้เคลมออกมา เนื่องจากว่าพี่เซฟตั้งใจที่จะเก็บไว้เพื่อเคลมออกมาให้มันเป็น หมุนเวียนในระบบเป็นสัญญาเช่าไปนะครับ จะได้ไม่ต้องใส่เงินเพิ่มเข้าไปละ เพราะอย่างที่พี่เซฟได้บอกมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่เริ่มต้นมาละตั้งแต่สองอาทิตย์ที่แล้วนะครับ คือ เราจะพยายามหมุนเวียนเงินอยู่ในนี้นะครับ ให้มัน ไม่ต้องควักทุนเพิ่มนะครับ โอเค ตรงนี้ เราสามารถ ใช้ reward ตรงนี้ทำการต่อสัญญาได้เลย ไม่ต้องถอนออกมาก่อนแล้วค่อยต่อสัญญานะครับ ทำยังไงเดี๋ยวไปดูกัน เอาเลยเลยครับ เอาเมาส์มาชี้ตรงนี้เราจะเห็นเลยว่าตัวแรกนะครับเป็นการยกเลิกทีมนะครับ นี่ลองดูนี่ไหมครับ มันจะบอกเลยว่าต้องการที่จะยกเลิกจริงๆหรือเปล่านะครับ ถ้ายกเลิกแล้วมันอาจจะสูญเสียนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็เตือนไว้แล้วนะ ซึ่งพี่เซฟบอกเลยนะว่าไม่ควรยกเลิก เพราะเนื่องจากว่าเลเวลของทีมเราต้องเริ่มต้นใหม่นะครับ ไม่ควรอย่างยิ่ง แต่ก็อย่างอย่าง เราต้องพิจารณาอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยทำทีมขึ้นมาแล้วเราลืมในการเซตตัวอุปกรณ์เซตฮีโร่ต่างๆเนี่ย แล้วฮีโร่เรามีดาวเดียวมั่ง อะไรสองดาวที่ damage อะไรไม่แรงมั่ง บางคนก็อยากจะถอนไปก่อนแล้วก็ไปทำทีมขึ้นมาใหม่นะครับ อันนั้นก็พี่เซฟเห็นด้วยนะ ถ้าสำหรับคนที่มีแค่ดาวหนึ่ง หนึ่งดาวในตัวละครนะครับ damage มันน้อยไปนิดนึง มันจะไม่คุ้มค่าธรรมเนียมที่เราเอาไปเช่านะครับ โอเค กลับมานะครับ ตรงนี้ก็สามารถส่งได้อะไรต่างๆได้ แต่ตรงนี้นะครับที่เราจะมาต่อสัญญาคือ Army Contract กดมาเลย อย่างที่เราได้อ่านใน White Paper นะครับ มันก็จะบอกมาเรียบร้อยแล้วแหละว่า หนึ่ง ตัวเท่ากับเจ็ด ยู เอส ดี นะครับ เจ็ด ดอลลาร์ ดังนั้นพี่เซฟมี เจ็ด ตัวก็ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า ก็จะแปลงออกมาเป็น pkd นะครับพี่เซฟจะต้องเสียอยู่ประมาณ เจ็ดร้อย กว่านะครับพี่เซฟมี เจ็ดร้อยเก้าสิบ ก็สามารถต่อได้เลย โอเค มาเดี๋ยวเราต่อเลยนะครับ ขอแค่ เจ็ด วันพอ กด คราวนี้เขาก็จะถามว่าเราจะใช้ reward ตรงไหนนะครับ พี่เซฟก็อย่างที่บอกไปนะ เรายังไม่ถอนออกมาเราสามารถกดได้เลย unclaim นะครับ โดยปกติเราก็เสียค่าแก๊สนะครับ เสียไป รอสักครู่หนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ต่อสัญญามีทำเท่านี้เองนะครับ reward เดี๋ยวเรามันจะลดลงไป อ่า ให้มัน refresh สักนิดนึงแล้วกันให้ reward ตอนนี้ลดลงไปจะได้เห็นภาพนะครับ โอเคเห็นไหมครับพี่เซฟเหลือ ห้าสิบสอง ตอนนี้เป็น เจ็ด ละ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เซฟก็สามารถมาเล่นได้นะครับ และถ้าใน เจ็ด วันนี้นะครับพี่เซฟชนะตลอดก็ reward อย่างที่บอกไปนะครับ เท่าไหร่เอ่ยขอดูอีกทีหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมาดู reward กันนิดนึง reward ของดาวดวงที่ ห้า เพราะว่า Attack พี่เซฟอยู่ใน rank นี้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า เหรียญนะครับ ยี่สิบห้า เหรียญยังไม่รวมโบนัสนะ ถ้ารวมโบนัสก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ถ้าพี่เซฟชนะทุกวันนะครับ ก็กำไรอยู่ที่เท่านี้แล้วกัน อ่าเดี๋ยวคำนวณให้ดู ก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ด เหรียญต่อวัน คูณด้วย เจ็ด นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ยู เอส ใน เจ็ด วัน ลบต้นทุนนะครับ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ยู เอส ถ้าชนะทุกวัน โอเคไหม ก็ถือว่ากำลังสวยเนาะ ก็ หนึ่งร้อยสามสิบ ก็คูณไปเลย สามสิบสาม บาท หาร เจ็ด วันละประมาณ หกร้อย นะครับ ถ้าชนะทุกวัน ถ้าชนะน้อยกว่านี้ก็เฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก ห้าร้อย นะครับ อ่ะ โอเค อันนี้นะ อัปเดตให้ฟังสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวมาอัปเดตราคาเหรียญนิดนึงแล้วกันนะ เราจะได้รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงนะครับ ราคาเหรียญตอนนี้ค่อนข้างลง ลง ลงค่อนข้างหนักนะครับ แต่ถามว่าลงหนักแล้วมันจะส่งผลกระทบอย่างไรหรือบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่า Oracle เนาะ ยิ่งราคาเราลงเนี่ย จากที่พี่เซฟได้คำนวณรายได้ให้ดูเมื่อสักครู่นี้เนี่ย เอ่อ มันก็จะลดลงตามนะครับ ในระหว่างที่เรารอแท็กภาษีที่ลดลงไปเรื่อยๆ ถ้าสมมุติเราถือเหรียญไปแล้วเหรียญมันลงลงลง จากที่เราได้วันนั้นเนี่ย ยี่สิบเจ็ด เหรียญ พี่เซฟอาจจะได้น้อยลงไปน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ก็จะมีอีกแนวความคิดหนึ่งที่นักลงทุนบางคนเขาทำกัน เขาจะไม่สนใจแท็ก เขาผ่าแท็กเลย ก็มีนะครับ แต่อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูว่ากันไปนะครับ แล้วแต่สถานการณ์ที่เราจะต้องตัดสินใจเอาเอง เพราะนี่คือการลงทุน เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันว่ามันจะเป็นอย่างไร แล้วเดี๋ยวพี่เซฟก็จะสรุปให้ฟังดูอีก เจ็ด วันข้างหน้า เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรบ้าง โอเคครับ ก็คงจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจในการลงทุนในโลกของ เอ็น เอฟ ที หรือโลกของของ GameFi นะครับ ถ้าสนใจจริงๆไม่เข้าใจก็คอมเมนต์พูดคุยกับพี่เซฟได้ เดี๋ยวพี่เซฟแนะนำให้นะครับ แต่ถ้าต้องการให้จับมือสอนพี่เซฟก็เปิดคอร์สสอนนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับบอกได้เลยว่าไม่ได้เป็นคลิปชักชวนในการลงทุนสำหรับเกมนี้นะครับ แต่เป็นเพียงแค่รีวิวภาพรวมของตัวเกม แล้วก็รีวิวสิ่งที่เกิดขึ้นในเมื่อ เจ็ด วันที่ผ่านมานะครับ เจ็ด วันในอนาคตยังไม่มีใครทราบได้ ดังนั้นนะครับขอให้ตัดสินใจคิดกันดีๆก่อนการลงทุนนะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ